โอเค สวัสดีครับ ก็อยู่กับผม Plern Zone นะฮะ วันนี้เราอยู่กันในเกม Poke Saga นะครับสำหรับคลิปในนี้เนี่ยผมมาวิเคราะห์ทางบ้านกันนะครับ เป็นไงตามได้ในคลิปนี้เลยนะครับ ก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปไปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ติดตามเกมในช่องใหม่ส่วนของเพลิ Poke Saga นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะครับ แล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่องก็สามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาได้เลยที่หน้าช่องนะครับ อีกช่องทางการกด Super Thanks คุณใต้คลิปต่างๆก็สามารถกดเช่นกันนะครับ โอเค ID นี้นะครับ เป็นดีของ FC น้องๆทางบ้านครับ ก็เลเวล 59 นะ VP 9 เลยนะครับ VP ค่อนข้างเยอะ แต่เลเวลยังน้อยอยู่นะฮะ รออยู่เซิร์ฟ 824 ด้วย ขอดูพลังหน่อย พลัง 470,000 เองนะครับผม แต่ว่าตัวละครที่เล่นใช้ได้เลยนะ ตัวเนี้ยคือปั้นได้ยันเลเวล 70-80 เลยนะ เล่นได้ยาวๆเลยนะแต่คราวนี้เนี่ย ผมเห็นเขามีเพชรอยู่ 20,000 นะครับ ผมขอดูเรื่องสุ่มการันตีก่อน อ๋อ เหมือนเขาไม่ได้สุ่มเทพปะ ไม่ได้สุ่มเทพเลยนะครับ มีบัตรฟักไข่ 20 ใบ ไม่สุ่มเลยนะ เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าเหมือนจะไม่สุ่มเลยหรือเปล่า อ่ะ ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยนะครับ ใช่ไหม สุ่มแล้วดิ อ๋อ เขาสุ่มการันตีครบแล้ว 3 ตัว ถ้าเป็นอย่างเงี้ย น่าจะได้เซเลบี กราดอน วิลิซิออน เมโลเอต้า ทำไมมี 4 ตัวนะ แล้วก็ลูเกียน่าจะจับได้ซุยคุณนี่ก็จะเติมเนาะ อ่ะ ตัวละครเนี่ยมันเล่นได้หลายทีมมากเลยนะ เดี๋ยวก่อนนะ ถ้ามองจากตรงนี้คือตัวละครใช้ได้นะครับ ถือว่าเป็น basic พื้นฐานเลย เอากราดอนเล่นกับลิซาดอนเล่นกับเซราบีก็ได้นะฮะ หรือจะเอาเซราบี เล่นกับ ลูเกีย เล่นกับเมโลเอต้าก็ได้นะครับ มันเล่นได้หลายทีมมากๆเลย ก็จะมีแบบนี้นะ มันจัดได้หลายทีมนี่ผมจะให้ดู นี่ยืนเลย ยืนหนึ่งเลย เนี่ยเล่นแบบนี้ก็ได้ อันนี้คือทีมที่เขาเหมือนที่เขาเล่นเมื่อกี้เนาะ หรือจะเปลี่ยนตัวนี้เป็นตัวนี้ก็ได้นะครับ เป็น3พลังจิตเลยก็ได้นะ ตัวนี้ใช้ได้นะครับ หรือจะเป็นตัวนี้ก็ได้ครับ ป่วนเกมดีช่วงแรกนะฮะ หรือจะเล่นเป็นทีมไฟเลยก็ได้นะครับ แล้วก็มีเซราบีเป็นตัวซับไปก่อน ก็ได้นะครับ ถ้าดูจากตรงนี้ แต่ว่าโอเค ผมจะแนะนำให้เล่นทีมผสมดีกว่า นี่เล่นแบบนี้ดีกว่า แบบนี้นี่กำลังดีเลย เหมือนที่เจ้าตัวเขาเล่นอยู่ อันดับเนี่ย อยู่อันดับที่ 18 ของเซิร์ฟนะฮะ ก็ถือว่าไม่ได้เยอะ แล้วก็ไม่ได้น้อยจนเกินไป นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูการอัพค่าพลังกันนะครับ จริงๆแล้วในอนาคตเนี่ย ถ้าเล่นทีมพลังจิต เลยก็ได้นะครับ แต่พลังจิตถ้าเกิดใช้ลูเกียเป็นตัวหลักเนี่ย ก็แนะนำให้เป็นตัวเจ้า ลาติออส ลาติอาสนะฮะ แต่ถ้าสวิตช์ไปเล่นทีมบินนะครับ ก็ต้องไปหายักษ์เขียวนะครับ กับโฮโอนะครับ อันนี้พูดถึงทีมลูเกียในอนาคตนะฮะ ประมาณนี้ อ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาดูเรื่องการอัปเกรดค่าพลังกันนะครับ ลูเกียใส่ ไม่มี item นะครับ โอเค สำหรับ Metal Coating เนี่ย จริงๆ ลูเกียเนี่ยผม แนะนำให้ใช้ เขี้ยวมังกรมากกว่านะ ให้ใส่เป็นเขี้ยวมังกรนะครับ แบบนี้ ของดิซดอนเนี่ยนะครับ ตัวนี้จะดีกว่า แล้วก็ด้านในเนี่ยอยู่ประมาณอีกสักเดือนหรือ 2 เดือนนี่แหละ มันจะมี อะไรวะเขาเรียกนะ หมู่เกาะท้าทายนะครับ ให้เราไปฟาร์มถุงเคลือบโตมาใส่นะครับ มันจะได้ buff พิเศษ แล้วก็ได้ค่าพลังเพิ่มขึ้นด้วย ตัวนี้มันไม่มีอะไรเลยนะครับ พลังมันก็เลยดูน้อย นะฮะ แล้วก็เรื่องนิสัยนะครับ นิสัยขี้ขลาดได้ครับ แต่ส่วนของคุณสมบัติเนี่ยนะครับ ผม แนะนำให้เป็น speed up นะครับ แต่ว่าเป็น speed up ที่เป็นกรอบสีม่วงนะ แล้วก็เรื่องสายฟ้าเนี่ยนะครับ ก็ให้ล้างค่าเลือดเพิ่มอีก1อันนะครับ แต่ว่าเวลา เรา เขาเรียกนะ เวลาเรายัดใบแม็กครับ ผมแนะนำให้ยัดแต่ speed ก่อน ยังไม่ต้องยัดโจมตีก็ได้นะครับ เพราะว่า speed นี่สำคัญมากๆนะครับ ส่วนในเรื่องของนี่แหละ โอ้โห นี่หนักเลยนะครับ อันนี้เนี่ยผมจะบอกว่าเวลาเรายัด skill ลึกลับเนี่ยนะครับ มันมี 8 ช่องใช่ไหม เวลาเรากด skill เข้าไปเนี่ย แนะนำให้กดในส่วนของ skill กากๆก่อนนะครับ skill กากๆอย่างเงี้ยพวกเลเวล1ก่อนนะครับ ใส่เข้าไปก่อนให้มันเต็มนะครับผม 8 ช่อง แล้วค่อยไปยัดที่เป็นกรอบสีทองหรือตัวที่มันหายากที่หลังนะ อย่างเคสตัวนี้เนี่ยผมก็แนะนำให้ล็อกไปก่อนนะครับ ไหนๆก็กดไปแล้วใช่ไหม เราก็ล็อกไปก่อนมันเสียแค่100เดียวนะฮะ เอาไปกดเองนะ ผมไม่กล้ากดให้เดี๋ยวเผื่อเพชรเพิร์ดเขาหาย ไปกดเอาล็อกไป แล้วก็พยายามใส่ที่เป็น เลเวล1เลเวล2ให้เต็มก่อน หลังจากนั้นก็ใส่ตัวที่เราอยากจะเรียนรู้ skill ของมันนะครับ skill หลักๆก็พวกเพิ่มพลังโจมตี เพิ่มพลังป้องกัน เด้งเลือด speed up อะไรพวกนี้ใส่ได้ critical เนี่ยตัวดีเลยเนี่ยอย่างลูเกียเนี่ยแนะนำให้ใส่เพิ่มความโกรธตรงนี้ healing speed up เนี่ยใส่เข้าไป เพิ่มพลังโจมตีเวทใส่เข้าไป critical ใส่ป้องกันใส่ประมาณนี้ โอเคไหม ชำระล้างก็ใส่ได้ แต่ว่าเปิดให้ครบ 8 ก่อน อันนี้มันเปิดไม่ครบ 8 นะ คุณสมบัติอะไรมันยังไม่ดีอะนะครับ เนาะเดี๋ยวผมจะล็อกให้ดูก็ได้ ผมขออนุญาตล็อกให้แล้วกัน เนี่ยมันแค่100เพชรนะครับ แล้วคุณก็ยัดไป เดี๋ยวทำให้ดูตัวหนึ่งนะ นี่ทำให้เลยแล้วกัน เพราะว่า เนี่ยมาเปิดช่องไปเรื่อยจริงๆแล้วยังไม่ต้องใส่เลเวล4แต่ว่านี้คือเจ้าตัวเขาใส่ไปแล้ว พอใส่เข้าไปแล้วเนี่ยมันก็ทำให้ เขาเรียกว่า เนี่ยใส่เข้าไปเลยนะครับ ให้มันเต็มอ่ะ ไม่ต้องไปเสียดายนะครับของพวกนี้ซีเรียสเลย คือมันมีโอกาสที่จะหามาใหม่ได้เยอะๆเนี่ยเราก็ไล่ใส่ไปถ้ามี3ก็ใส่3เนาะประมาณนี้เปิดให้ได้มากที่สุดเนี่ยมาพลังมากกว่าเดิมอีกนะฮะ ในส่วนของเรื่องเครื่องประดับเองนะฮะในส่วนของเรื่องเครื่องประดับเนี่ย ถ้าเราไม่มีเซต supreme แบบครบเซตนะครับอย่างนี้มันใส่แค่ชิ้นเดียวมันไม่ค่อยมีผลอะไรมาก แต่ถ้าเราอยากจะให้มีผลเจ๋งๆในช่วงต้นเกมเนี่ยนะครับให้เราทำพวกประดับอย่างเงี้ยอย่างนี้เราเลเวล50กว่าใช่ไหมครับมันก็ใส่ได้แค่ประดับนะครับที่เป็น เลเวล1นะครับสีทองเลเวล1นะครับ อันนี้จะเป็นสีทองเลเวล4นะครับมันจะต้องใส่ตอนเลเวล79ใช่ไหม เงี้ยเราก็ต้องดูเอานะครับ หรือจะใส่เป็นม่วงก็ได้แต่ผมแนะนำให้ใส่เป็นทองแบบนี้ก่อนก็ได้การที่เราใส่สีทองเลเวล1ก่อนนะครับมันจะได้ค่าพลังข้างล่างนะครับถ้าเกิดว่าเราใส่ยกตัวอย่างเช่นเราใส่เซตอาซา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 ลองอาซาดรอป อาซาชูอะไรพวกนี้ครับ3ชิ้น มันจะได้ค่าพลังข้างล่างที่มันเขียนว่า450เห็นปะ บวก speed 100นี่คือมันจะได้ตอนเราใส่อุปกรณ์ครบ3ชิ้นที่เหลือเราก็อัปเกรดเอานะครับไม่ต้องห่วงหรอกพอเราอัปเกรดได้เลเวลเยอะใช่ครับพอเรามีอุปกรณ์ที่ดีกว่านี่เราก็ไปรวมไปล้างเอานะครับไม่ได้ยากอะไรเกมนี้มันทำได้หมดนะฮะ แล้วก็ตีบวกนะครับถ้าเกิดว่าเราจะได้เป็นตัวหลักนะครับเราก็แนะนำให้ตีบวกกันเยอะๆนะครับตีบวกไปเลยอย่างเงี้ยยัดไปเลยนะครับไม่ต้องไปเสียดาย นะครับผมใส่เข้าไปเลยอย่างเงี้ย เนี่ยใส่เข้าไปเลยนะครับยิ่งอัพยิ่งเก่งนะครับเนี่ยลูเกียเล่นไปเลยต่อให้สมมุติเราเล่นไปนะแล้วเราไม่ได้เล่นลูเกียเป็นตัวสุดท้ายแบบ late game ใช่ไหมเราสวิตช์หลักไปเล่นตัวอื่นเราได้เทพที่เก่งกว่าเราก็ไปถ่ายโอนเอานะครับไม่ได้ยากอะไรนะแล้วก็ เดี๋ยวเลเวล60นะฮะเล่นอีกแป๊บนึงใช่ไหมอีก 3-4 เลเวลเราก็ปลดเรื่องยีนก็สามารถอัพยีนได้อีกก็จะเก่งขึ้นอีกอะไรประมาณนี้นะครับคราวนี้เนี่ยที่ผมบอกก็คือระบบถ่ายโอนมันอยู่ตรงนี้เห็นไหม พอเวลาเรามีโปเกมอนสมมติเราไม่เล่นลูเกียในอนาคตเราอยากจะเล่นโปเกมอนที่เทพกว่านี้เราก็กดถ่ายโอนได้นะครับไปซื้อหินถ่ายทอดมาก็แค่นี้เองนะครับหลักๆเล่นไปเลยเนี่ยอย่างแค่เลเวลเดียวเนี่ยก็ปลดล็อกกันเห็นไหมในส่วนของเซราบีครับหลักๆเลยเซราบีเนี่ยจะต้องเปิด buff speed อย่างเดียว นิสัยเนี่ยนะครับไม่ใช่นิสัยนี้นะครับมันจะต้องเป็นนิสัยที่ลดโจมตีกายภาพ 10% นะฮะอันนี้มันลดพลังโจมตีเวทเนาะแต่ speed คือได้แล้วแหละนะครับ ส่วน item ที่ใส่เนี่ยนะครับผมแนะนำให้ใส่เป็นเขี้ยว speed นะฮะ ใส่เขี้ยว speed ไปเลย นะครับผมตรงนี้ ใส่เขี้ยว speed เพราะว่ามันต้องเปิด buff นะครับหลักๆของเซเลบีเนาะ แล้วก็สายฟ้าเนี่ยล้างให้ได้ speed นะครับแล้วก็ยัดไป max speed อย่างเดียวสำหรับเซเลบีไม่ต้องยัดอะไรเลยโจมตีไม่ต้องเลื่อนไม่ต้องครับ speed ล้วนๆเนาะประมาณนี้ แล้วก็ skill ลึกลับเหมือนกันเหมือนที่ผมทำให้ ลูเกียดูแบบนั้นเลยอุปกรณ์ก็เหมือนกันอย่างที่ผมบอกถ้าไม่มีสีทองนะครับก็ใส่พวกสีม่วงไปก่อนนะครับ ใส่สีม่วงไปก่อนได้นะครับ พยายามดู stat ที่มันสีแถวแล้วก็ตรงสายอย่างโปเกมอนที่เป็นสายโจมตีเวทก็ดู skill ที่ stat ที่เป็นโจมตีเวทแบบนี้อย่างนี้คือตรงสายแต่ถ้าเป็นสายกายภาพ ATK แล้วเราใส่ Special Attack ไปเนี่ยมันไม่มีผลนะครับผมเพราะฉะนั้นต้องดูให้ดีอย่างสมมติเนี่ย สมมติการ์ดอนเนี่ยเขาเป็น สายโจมตีกายภาพใช่ไหมดูจาก skill ก็ได้แต่เราทะลึ่งนะฮะ ทะลึ่งไปใส่ เซตประดับเนี่ยซูพีอย่างเงี้ยคือมันไม่มีผลอะไรนะครับมันได้แค่ค่าพลังแต่พลังโจมตีไม่ได้สูงขึ้นนะเพราะมันคนละสายกันเพราะนั้นดูให้ดีนะครับว่าโปเกมอนคุณโจมตีสายไหนแล้วก็ใส่อุปกรณ์ให้มันตรงแค่นั้นเองนะครับไม่มีอะไรมาก ตีบวกก็เหมือนกันนะครับเยอะๆตัวนี้มีร่าง master ด้วยนะครับ ต่อมาเป็น ลิซาดอนเนี่ยผมแนะนำให้เล่นไปจนถึงเลเวล80เลยนะครับ พอถึงเลเวล80เราค่อยเลิกเล่นมันก็ได้หรือถ้าเกิดว่าคุณเอาลิซาดอนเนี่ยไปผ่านด่านสำรวจนะครับได้แล้วนะ ผ่านด่านสำรวจได้แล้วเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยมันจะมีให้เล่นลูเกียกับลิซาดอนเห็นไหมครับถ้าเราผ่านด่านนี้แล้วปุ๊บเนี่ยนะครับ เราก็ปลดล็อกดาวปรารถนานะครับเนี่ยแท่นลูเกียบ้าคลั่งเราก็เอาโปเกมอนมาใส่เพิ่มได้ถูกไหมฮะ ก็จะได้ค่าพลังเพิ่มขึ้นถ้านะครับเราได้ก่อนเลเวล80นะครับก็ให้คุณถ่ายโอนลิซาดอนไปให้คนอื่นก็ได้ให้ตัวอื่นเล่นโอเคไหม สำหรับลิซาดอนเองนะครับใส่เขี้ยวมังกรนะครับถูกต้องนะ แต่ว่าคุณสมบัตินะครับ ผมให้เปลี่ยนเป็นดาโคนิตตัวนี้นะครับให้เป็นดาโคนิตสีม่วงนะ ไอ้ตรงนี้ที่ใช้อยู่เป็นสีฟ้าไม่เอานะครับ แล้วก็ในส่วนของ ค่าสายฟ้าเนาะ stat ต่างๆก็ เหมือนเดิมนะครับเปิดให้หมดแล้วก็ยัด speed เป็นหลักนะครับ คุณสมบัติ skill ลึกลับเหมือนกันนะครับอันนี้คือใส่เลเวล4ไปแล้วไม่เป็นไรก็ล็อกตัวนี้ไว้ก่อนได้นะครับที่เหลือก็เอาเลเวล1มาเปิดนะครับ เครื่องประดับก็เหมือนกันครับตัวนี้เป็นโปเกมอนโจมตีสายเวทนะครับเนี่ยพยายามใส่เครื่องประดับให้มันครบหน่อย นะครับผมเราไม่มีรองเท้าเราก็ไปลงไอ้พวกกิจกรรมการแข่งโลกนะฮะ หรือไปลงทีมข้ามเซิร์ฟก็ได้ครับมันจะได้กล่องประดับที่เป็นสีทองมาเยอะเราก็มาสุ่มเปิดเอามันก็ได้ของแล้วก็เรามาสวมใส่ไปก่อนตีบวกไปก่อนใช้ไปก่อนช่วงแรกอย่าไปซีเรียสอะไรมากนะครับ สมมุติมันไม่ตรงสายจริงๆผมก็แนะนำให้ใส่ไปก่อนได้นะฮะแต่ถ้ามันมีที่ตรงสายก็จะดีกว่าก็แค่นั้นเองนะหลักๆก็จะประมาณนี้อันนี้พูดถึงในเรื่องการอัปเกรด โปเกมอนหลัก3ตัวที่เล่นอยู่ณปัจจุบันนะ แต่ว่าทีมในอนาคตเนี่ยผมก็แนะนำไปแล้วนะครับถ้าเล่นลูเกียก็ทำเป็นทีมพลังจิต คู่กับลาติออนลาติอาร์ตหรือไม่ก็เล่นเป็นทีมบินนะครับคู่กับโฮโอหรือไม่ก็ยักษ์เขียว หรือจะเล่นเป็นทีมผสมไปเรื่อยๆก็ได้นะครับประมาณนี้ ต่อมานะครับ VP9 เนี่ยนะครับมันสามารถที่จะปลดชุดประดับแฟชั่นได้นะครับหลายชุดเลยแต่คราวนี้เนี่ยเขาปลดอยู่แค่2ชุดถือว่าน้อยมากๆนะฮะ V9 นี่คือปลดได้เยอะมากๆนะครับเนี่ยแถบนี้ทั้งแถบเลยเนี่ย แฟชั่นเจ้าของยิมเนี่ยตรงเนี้ยปลดได้เยอะมากๆถ้าเกิดปลดตรงนี้ได้เนี่ย stat ได้ค่อนข้างดี นะครับส่วนสัตว์ขี่เนี่ยคือ อีก1เลเวลเนาะพยายามหน่อยนะครับก็จะได้ขี่เป็นนาซามนั่นเอง คราวนี้เนี่ยนะครับเรื่องการอัพเลเวลเนี่ยค่อนข้างสำคัญนะฮะการอัพเลเวลเนี่ยมันจะเป็นการปลดล็อกระบบต่างๆนะครับทำให้เทรนเนอร์เองเนี่ยจะได้อัพในส่วนของ skill ได้เพิ่มมากขึ้นนะฮะคราวนี้นะครับ เกมเนี่ยมันปลดล็อก Union แล้วนะครับคิดว่า ตรง Union เนี่ยจะเป็นจุดที่เพิ่มพลังให้กับผู้เล่นเริ่มต้นได้เยอะมากๆก่อนหน้าที่จะมี Union เนี่ยเลเวล50 กว่าๆเนี่ยพลังมันน้อยมากแต่พอมันมี Union เนี่ยมันจะได้พลังเพิ่มขึ้นนะครับโดยการที่เรามาบริจาคตรงนี้นะครับแล้วเราก็เอาแต้มต่างๆนะครับนี่มาทำการอัพตรงนี้ศูนย์โปเกมอน Union ผมบอกเลยว่าจุดตรงนี้ให้พลังเยอะมากนะฮะแล้วแต้มที่ได้แต่ละวันเนี่ยค่อนข้างดีนะครับรวมไปถึงการอัพเทคโนโลยีทีมตรงนี้นะครับก็จะได้พลังค่อนข้างเยอะแต่ว่าเงื่อนไขของมันคือการอัพขั้นถัดไปเนี่ยมันจะต้องอัพนะครับเลเวล Union ให้ได้สูงๆซึ่งเลเวล Union เนี่ยมันได้จากการขนส่งอะไรประมาณนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการใส่แท่นพิกเซลตรงนี้นะครับสัตว์เลี้ยงพิกเซลนะ ก็พยายามใส่ด้วยนะครับตรงนี้เพิ่มพลังค่อนข้างเยอะนะครับ6แท่นนี่คือ อัปเกรดได้ด้วยอ่ะ โอเคถัดไปนะครับ ก็จะพูดถึงเรื่องสมุดนะฮะเราจะต้องทำการสะสมโปเกมอนให้ได้หลากหลายประเภทนะครับเพื่อที่จะเพิ่มค่าพลังให้ได้สูงนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นสายฟรีหรือสายเติมก็ตามจุดนี้เป็นจุดสำคัญมากๆนะครับยิ่งคุณมีโปเกมอนเยอะหลากหลายชนิดนะครับค่าพลังในทีมของคุณทั้งหมดจะเพิ่มขึ้นค่อนข้างดี นะครับ คราวนี้เนี่ย เสียดายอย่างหนึ่งนะครับว่า ID เนี่ยมันไม่ได้สร้างนะครับตอนช่วงคิวเลมยูโนวามาถ้าสร้างตอนช่วงคิวเลมยูโนวามาเนี่ยคุณเอาไป เปลี่ยนแปลงเป็นคิวเลมยูโนวาไปแลกมาเนี่ยมันจะทำให้คุณแบกด่านได้ค่อนข้างดีแต่ว่าตอนเนี้ยใช้ลูเกียแบกก็ดีอยู่แล้วลูเกียนี่คือสุดยอดแบกแล้วนะฮะแล้วก็ เราจะมาพูดถึงเรื่องการอัพค่าพลังกันคร่าวๆนะกันก็จะมีเรื่องการอัพ skill ตรงนี้นะครับผมแนะนำให้ อัพนะครับเพื่อเปิดยิมไปก่อนนะครับ อัพเพื่อเปิดยิมแล้วเราสู้ยิมอ่ะอันดับแรกเลยเราต้องสู้ยิมปลดล็อกให้ครบทุกยิมก่อนนะครับ แต่ว่ายิมทุกยิมเนี่ยไม่ควรอัพเกินเลเวล50นะครับพอเราปลดล็อกนะครับครบ8ยิมเสร็จแล้วเนี่ยให้คุณมาอัปเกรดเนี่ยทุกๆยิมเนี่ย แค่50ก่อนนะครับเพื่อที่จะได้ระบบล้างตรงนี้มานะครับระบบล้างเนี่ยจะทำให้พลังของคุณเพิ่มขึ้นเนี่ยยิมแล้วเป็นเกือบแสนเลยนะค่อนข้างเยอะ8ยิมเนี่ยคือเป็นล้านนะครับลองเล่นดูแล้วกันผมอัพให้ดูทุกวันอยู่แล้วนะครับก็ลองไปทำดูตรงนี้ได้พลังค่อนข้างดีแล้วก็ เส้นทางเทรนเนอร์ก็เหมือนกันให้ลงทีมข้ามเซิร์ฟแล้วก็แต้มมันมาอัพนะครับแล้วก็ล้างได้ด้วยนะครับมันจะล้างค่าพลังได้มันจะเพิ่มพลังค่อนข้างเยอะอันไหนที่เป็นคำว่าล้างเนี่ยมันจะเพิ่มได้เยอะส่วนดาวปรารถนานะครับก็ไปหาดาวปรารถนามาใส่นะครับอย่างเงี้ยมันไม่มีแท่นดาวตรงกลางนะฮะมันไม่มีตัวเพิ่ม buff มันมีแค่ตัวเพิ่มพลังเฉยแล้วก็ตัวเพิ่มพลังเนี่ยก็ต้องอัปเกรดได้ด้วยนะครับ อัปเกรดด้วยนะไม่ใช่ใส่เฉยแล้วไม่อัปเกรดนะครับมันก็ได้พลังแค่นิดเดียวมันสามารถอัปเกรดได้นะครับก็ต้องไปลงนะครับก็ต้องไปลง เล่นในกิจกรรมของมันนะครับส่วนอื่นๆมันได้พลังไม่ค่อยเยอะ อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือเลเวลตัวละครมันน้อยนะครับพอเลเวลตัวละครมันน้อยเนี่ยระบบต่างๆมันปลดน้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยใน1วันเนี่ยพลังกายมีเท่าไหร่ก็ใช้หมดอันไหนพลังกายที่มันพอซื้อได้นะครับก็ซื้อแล้วก็เล่นไปนะครับพยายามทำ quest ด้านขวามือให้หมดนะครับ มันจะทำให้เลเวลตัวละครคุณขึ้นเร็วมากๆนะอย่าลืมไปทำดูนะครับแล้วก็ ในส่วนของเพชรนะครับเก็บไวมากๆนะ ก็ถ้ามีโอกาสนะครับ ถ้าไม่อยากได้โปเกมอนแล้วนะครับ ถ้าเรามองจากตรงนี้เนี่ย มันผ่านการได้เซเลบีมาแล้วมันผ่านการได้กราดอนมันผ่านเมโลเอต้ามันผ่านริซิออนมาแล้วถ้าเราไม่มีโปเกมอนที่เราต้องการอยากจะสุ่มกาชาอีกนะ ก็แนะนำนะครับให้เอาเพชรเนี่ยนะครับไปกดพาร์ทป้ายการต่อสู้ซะนะครับผม ถ้ากดเนี่ยเลเวล1ถึงเลเวล100เนี่ยถ้ากดตอนนี้เลยนะจะเสียประมาณ 20,000 เพชรนะฮะแต่ถ้าเราไปกดช่วงมาสุดท้ายนะครับเราอาจจะเสียประมาณไม่ถึง 20,000 หมื่นกว่าๆก็ได้ครับก็จะได้พวกหนังสือกราดอนมาแล้วก็ไอเทมต่างๆมากมายตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนาะ หนังสือกราดอนเนี่ยจะได้สูงสุดเลยทั้งหมด240นะครับผมแต่ถ้าเราเติม part ข้างล่างนะครับมันจะปลดล็อกด้วยเรากดรับเนี่ยจะได้ประมาณ800กว่าชิ้นแล้วก็หนังสือกราดอนไปแลกในกิจกรรมพวกนี้นะครับเนี่ยอย่างเงี้ยโปเกมอนเทพน่าเล่นทั้งนั้นเลยหรือจะไปทำร่าง master ในอนาคตก็ได้ถ้าเกิดเราไม่สุ่มกาชาแล้วนะเพราะว่าเพชรมีเยอะค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะครับหลักๆอ่ะก็ประมาณนี้นะครับก็ลอง ไปเล่นกันดูแล้วกันนะครับตรงนี้ลองไปปรับไปแก้กันดูนะครับจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้แก้ เยอะมากนะครับผม เรา VP9 ด้วยนะครับอีกอย่างหนึ่ง VP9 เนี่ยมันก็จะมีร้านค้า VIP มีของมีอะไรให้เราด้วยนะครับอย่างเราเช่นเราเล่นกราดอนเนี่ยเราก็มีหินโอเมก้ารูบี้มาขายไม่ต้องรอกิจกรรมมาอะไรเงี้ยมีทั้งเศษชิปโปเกมอนเองนะครับก็หลากหลายที่ทำให้เราได้เปรียบ VP0 นั่นเองนะฮะอ่ะโอเคก็ลองดูนะครับ ปรับแก้กันนิดๆหน่อยๆนะครับแล้วก็เล่นบ่อยๆนะครับอัปเกรดทุกๆวันวิธีการอัปเกรดต่างๆนะครับหลักๆเลยขึ้นอยู่ที่เลเวลเลยยิ่งเลเวลคุณปลดเยอะนะฮะคุณก็จะเก่งกว่าคนอื่นเขาง่ายๆเลยไปดูอันดับ นะครับที่เขาสูงกว่าเรานะครับผมจะให้ดูอันดับที่1ผมจะให้ดูคร่าวๆนะครับ เนี่ยคุณดูอันดับที่1นะครับเขาปาไปเลเวล71แล้วคุณ59ถูกไหมฮะคือมันต่างกันเรื่องที่เรื่องเลเวลคุณเยอะนะครับคุณก็มีโอกาสได้อัพอะไรต่างๆอีกมากมายนะครับตรงนี้เนาะอ่ะก็ลองดูแล้วกันอย่างเงี้ยเนี่ยเลเวลเขา60กว่ากันหมดแล้ว top 10อ่ะ เนี่ย top 10เขา60 กันหมดแล้วถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มีโอกาสที่จะทำได้เหมือนกัน เพียงแค่ คุณขยันนิดนึงนะครับผมอ่ะโอเคก็ก่อนจะจากกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกระดิ่งไว้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆใหม่คลิปหน้านะครับผม see you again สวัสดีครับ